สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ในมือเลยครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารสกัดจากพืช 2 ชนิด
ค่ะ ก็คือถั่วขาวกับอีกตัวคือถั่วเหลืองที่ผ่านการหมัก
ใช่เลยครับ ซึ่งเอกสารที่เราได้มาเนี่ยมันชี้ไปในทิศทางที่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องคาร์โบไฮเดรตไปเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ ปกติเวลาเราพูดถึงการคุมคาร์บเนี่ย เราก็จะนึกถึงการจำกัดอาหารบนจานใช่ไหมคะ
ครับ
การนับแคลอรี่ การเลือกกินอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลชุดนี้กำลังจะบอกเราว่ามันมีอีกกลยุทธ์หนึ่ง คือการเข้าไปจัดการกับคาร์โบไฮเดรตหลังจากที่เรากินเข้าไปแล้ว
โอ้โห น่าสนใจมากครับ
ซึ่งนี่แหละค่ะคือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
เหมือนกับว่าเราย้ายสมรภูมิรบจากบนจานอาหารไปอยู่ในระบบย่อยอาหารของเราเองเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากผู้เล่นตัวแรกในเอกสารชุดนี้ ถั่วขาว
ค่ะ หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Phaseolus vulgaris
ในเอกสารมีเกร็ดเล็กๆเกร็ดน้อยด้วยนะครับว่า ถั่วชนิดนี้คนเราใช้เป็นอาหารมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 แล้ว ประวัติยาวนานมาก
ใช่ค่ะ เป็นถั่วที่เราคุ้นเคยกันดีในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลย แต่สิ่งที่คนสมัยก่อนอาจจะไม่รู้ก็คือในเมล็ดของมันมีสารประกอบที่น่าทึ่งซ่อนอยู่
โอเค ในเอกสารระบุชื่อสารตัวนี้ว่าฟาซิโอลามินนะครับ แค่ฟังชื่อก็ดูซับซ้อนแล้ว พอจะอธิบายให้ง่ายขึ้นได้ไหมครับว่า พอสารตัวนี้เจอกับอาหารที่เรากินเข้าไปอย่างเช่น ข้าวสวยสักจาน หรือขนมปังสักแผ่น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ
ครับ
ในร่างกายของเราเนี่ย มันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่ออัลฟาอะไมเลส
อัลฟาอะไมเลส
ใช่ค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนกรรไกรด่านแรกเลย คอยตัดสายโซ่ยาวๆของคาร์โบไฮเดรตจำพวกแป้ง ให้กลายเป็นชิ้นที่เล็กลง
อ๋อ เป็นหน่วยประมวลผลด่านแรกสุดเลย
ถูกต้องค่ะ ทีนี้สารฟาซิโอลามินจากถั่วขาวเนี่ย มันเข้าไปทำหน้าที่เหมือนตัวขัดขวาง ไม่ให้กรรไกรตัวนี้ทำงานได้เต็มที่
เข้าไปขัดขวาง
ค่ะ มันไปจับกับเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสทำให้มันตัดแป้งได้ไม่ดีเท่าเดิม ผลก็คือแป้งส่วนหนึ่งที่เรากินเข้าไป จะไม่ถูกย่อยเป็นโมเลกุลเล็กๆ ค่ะ
แล้วมันก็
มันก็จะผ่านเลยไปโดยที่ร่างกายดูดซึมไม่ได้
เดี๋ยวนะครับ ถ้ามันไม่ถูกดูดซึมหมายความว่ามันก็แค่ผ่านร่างกายเราออกไปเฉยๆเลยครับ หรือว่ามันจะไปสร้างปัญหาอย่างอื่นแทน เช่นทำให้ท้องอืดอะไรอย่างนี้
โอ้โห นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ มันไม่ได้หายไปไหน
ครับ
แต่มันจะเดินทางต่อไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งตรงนั้นก็จะกลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้เราอีกที ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่น่าคุยกันยาวๆเลยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ถ้ามองในแง่ของการดูดซึมแคลอรี่ในลำไส้เล็กใช่ค่ะ หลักการก็คือร่างกายจะได้รับแคลอรี่จากแป้งส่วนนั้นน้อยลง
เข้าใจชัดเลยครับ แล้วการที่เราจะสกัดเอาแค่สารฟาซิโอลามีนตัวนี้ออกมาเนี่ย มันคงไม่ใช่แค่เอาถั่วมาบดๆใส่แคปซูลแน่ ๆ เลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
ในเอกสารพูดถึงกระบวนการผลิตที่ดูซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ คือเราไม่สามารถกินแค่ถั่วต้มแล้วหวังผลแบบเดียวกันได้เลย หัวใจของกระบวนการสกัดที่ซับซ้อนตามเอกสารเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิ การสกัดภายใต้สุญญากาศ
อือหือ
หรือแม้แต่การทำแห้งแบบพ่นฝอยหรือที่เรียกว่า spray dryer
ครับ
ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวกันเลยค่ะ คือเพื่อคัดแยกและเก็บรักษาสารฟาซิโอลามีนให้มีความเข้มข้น แล้วก็คงประสิทธิภาพไว้สูงสุด
มันคือความแตกต่างระหว่างการกินวัตถุดิบกับการใช้สารออกฤทธิ์ที่ผ่านการสกัดมาแล้วโดยเฉพาะนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ที่น่าทึ่งคือเอกสารระบุถึงขั้นว่าวัตถุดิบต้องมาจากฟาร์มเอลเพตาคัลโดยเฉพาะเลยด้วยซ้ำนะครับ
นั่นคือการควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำเลยค่ะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสารสกัดที่ได้ออกมามีมาตรฐาน แล้วก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งเอนไซม์แอลฟาอะไมเลสได้จริงตามที่เขาทดสอบในห้องทดลองหรือ in vitro นะคะ
โอเคครับ สรุปว่าถั่วขาวทำหน้าที่เหมือนยามด่านแรกบนถนนสายย่อยอาหาร คอยสกัดทัพใหญ่ที่เป็นโมเลกุลแป้ง
ค่ะ ประมาณนั้นเลย
อันดน่าคิดต่อนะครับว่า แล้วพวกน้ำตาลโมเลกุลเล็กๆล่ะครับ ที่อาจจะเล็ดลอดด่านแรกไปได้ หรือน้ำตาลที่เรากินเข้าไปตรงๆเลย มันมีประการด่านที่สองไว้รับมือไหม
เป็นคำถามที่นำเราไปสู่ผู้เล่นตัวที่ 2 ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
<laughs> และคำตอบก็คือ มีค่ะ ประการด่านที่สองนี้มาจากถั่วเหลืองหมัก
อ่า
หรือที่ในเอกสารเรียกว่าโทอุชิ นั่นเองค่ะ
โทอุชิตัวนี้มีคำว่าหมักพ่วงมาด้วย แสดงว่ากระบวนการหมักนี่ต้องสำคัญแน่ ๆ เลย
สำคัญมากครับ เพราะการหมักทำให้เกิดสารออกฤทธิ์ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย ถ้าถั่วขาวจัดการกับแป้ง
ครับ
โทอุชิจะจัดการกับเป้าหมายที่เล็กลงมา นั่นก็คือ น้ำตาลโมเลกุลคู่
น้ำตาลโมเลกุลคู่อย่างเช่น
อย่างเช่นน้ำตาลทราย หรือซูโครสที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละครับ
แล้วมันจัดการยังไงครับ มีกลไกคนละแบบกับตัวแรกเหรอคะ
คนละแบบเลยครับ ในลำไส้เล็กของเราจะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งชื่ออัลฟากลูโคซิเดส
อัลฟากลูโคซิเดสค่ะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้จะทำหน้าที่ตัดน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือก็คือกลูโคส
อ๋อ ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าเลือดได้ทันที
ใช่เลยค่ะ
งั้นเอนไซม์ตัวนี้สินะ ที่เราควรจะโทษเวลาที่ผลลัพธ์จากของหวานมันออกฤทธิ์เร็วเหลือเกิน มันคือประตูบานสุดท้ายที่เปิดให้น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายเรา
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ และสารสกัดจากโทอูชิก็เข้าไปทำหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสตัวนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
ทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนน้ำตาลทรายให้เป็นกลูโคสได้ช้าลง การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดก็เลยลดลงตามไปด้วย
สุดยอดเลย เป็นการทำงานที่ลงตัวมากๆ ตัวหนึ่งสกัดแป้ง อีกตัวสกัดน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ในเอกสารยังพูดถึงสารประกอบอื่นๆ ในถั่วเหลืองหมักด้วยนะครับ อย่างพวกไอโซฟลาโวนส์ซาโปนิน อะไรพวกนี้ มันมีบทบาทกับการบล็อก carb ด้วยไหมครับ
พวกนั้นเงินเป็นคุณสมบัติพิเศษที่แถมมาด้วยมากกว่าค่ะ
อ๋อ ครับ
สารกลุ่มไอโซฟลาโวนส์หรือซาโปนินเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณประโยชน์ต่อสุขภาพด้านอื่น ๆ อยู่แล้ว แต่ถ้าเราโฟกัสที่ภารกิจสกัดกั้นคาร์โบไฮเดรตนะคะ พระเอกตัวจริงของโทอุชิก็คือสารที่ยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสนี่แหละค่ะ
โอเค ชัดเจนครับ ตอนนี้เราเห็นภาพการทำงานเป็นทีมแล้ว เรามีหน่วยป้องกัน 2 หน่วยที่ทำงานคนละจุด แต่เพื่อเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ เป็นกลยุทธ์แบบสองทางเลย
อ๋อ แต่ในเอกสารมีส่วนผสมตัวที่ 3 ด้วย คือพาสลีย์เข้มข้น ตัวนี้ไม่ได้ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับการบล็อกคาร์โบไฮเดรตเลย ทำไมถึงมาอยู่ในทีมนี้ได้ครับ
คือบ่อยครั้งในสูตรผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้นะคะ เราจะเห็นส่วนผสมที่เข้ามาทำหน้าที่เสริมกัน
ครับ
พาสลีย์จะขึ้นชื่อเรื่องการเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ มันอาจจะถูกใส่เข้ามาเพื่อช่วยสนับสนุนการทำงานของเซลล์ในภาพรวม เหมือนเป็นหน่วยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ เป็นทีม support
ใช่ค่ะ ในขณะที่คู่หูถั่วกำลังทำงานหนักในการจัดการกับคาร์โบไฮเดรตอยู่แนวหน้า แต่แน่นอนว่าเรื่องราวหลักของเราวันนี้คือคู่หูถั่วทั้งสองชนิดนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดนี่ มันให้ข้อสรุปหรือมุมมองใหม่ๆ กับเรายังไงบ้างครับ
คิดว่าข้อมูลชุดนี้ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยนะคะ
เปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยเหรอครับ
ค่ะ จากเดิมที่เราจะโฟกัสแค่ปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไป ตอนนี้เรากำลังพูดถึงการบริหารจัดการผลกระทบของคาร์โบไฮเดรตเหล่านั้น หลังจากที่มันเข้าสู่ร่างกายไปแล้ว
ใช่เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการหลีกเลี่ยง แต่เป็นเรื่องของการควบคุมผลลัพธ์ เป็นกลยุทธ์เชิงรับที่เกิดขึ้นในระบบย่อยอาหารของเราเอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่น่าทึ่งมาก
ประเด็นหลักที่เอกสารสรุปไว้ชัดเจนเลยก็คือ สารสกัดทั้งสองนี้ช่วยขัดขวางการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่ร่างกาย
อืม
เป็นการทำงานร่วมกันแบบสองประสานที่ครอบคลุมคาร์โบไฮเดรตทั้งรูปแบบเชิงซ้อนอย่างแป้ง แล้วก็รูปแบบที่ย่อยง่ายอย่างน้ำตาลบางชนิดค่ะ
เอาละครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้นะครับ โดยสรุปแล้วข้อมูลที่เรามีชี้ว่านี่คือกลยุทธ์การป้องกัน 2 ชั้น
ค่ะ
ชั้นแรกคือสารสกัดจากถั่วขาวที่ส่งฟาซิโอลามิน เข้าไปชะลอการทำงานของเอนไซม์ย่อยแป้ง หรืออัลฟาอะไมเลส
จากนั้นในชั้นที่ 2 สารสกัดจากถั่วเหลืองหมักโทอูชิ จะเข้ามาจัดการกับเอนไซม์ย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ หรืออัลฟากลูโคซิเดส
ทำให้การดูดซึมน้ำตาลบางชนิดช้าลง
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์โดยรวมก็คือการลดการดูดซึมพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตทั้งสองรูปแบบหลัก
เป็นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างกลไกที่เฉพาะเจาะจงจริง ๆ ครับ
ค่ะ แต่แนวคิดเรื่องการปล่อยให้คาร์โบไฮเดรตผ่านเลยไปโดยไม่ถูกดูดซึมแบบนี้ มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจและน่าขบคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะคะ
เป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรครับ
คำถามที่ว่า แล้วคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ถูกย่อยทั้งแป้งและน้ำตาลเหล่านี้ เมื่อมันเดินทางไปถึงสุดทางที่ลำไส้ใหญ่
ครับ
มันจะส่งผลต่อระบบนิเวศของจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือที่เรียกว่า gut microbiome ของเราอย่างไร
อ๋อ จริงด้วย มันไม่ได้หายไปไหน
ใช่ค่ะ มันอาจจะกลายเป็นอาหารชั้นเลิศให้แบคทีเรียเจ้าถิ่นบางกลุ่ม ซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ทั้งในเชิงบวก เช่น การสร้างสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หรือในเชิงลบ เช่น การเกิดแก๊สในทางเดินอาหาร
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลย
ค่ะ ซึ่งนี่อาจจะเป็นพรมแดนความรู้ใหม่ที่น่าศึกษาค้นคว้าต่อไปในอนาคตก็ได้นะคะ